พี่คงไม่ใช่กำลังใจที่ดีที่สุดของหนูไม่ใช่ number one ไง
เอาละ หนูว่าและ
ก็มีคนฝากความคิดถึงมาให้ แต่ว่าถ้าให้พี่พูดเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนไง ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาจะมาไหมนะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ แล้วจังหวะนี้หนูต้องออกไปเลยปะ
มาเหรอ ออกมาได้ด้วยเหรอคะ
อ้าวเขาไม่มาว่ะ อ๋อเขากำลังมา
เออ
ไหนสแน็คจะไม่ล้างหน้าที่พี่ไผ่หอมแก้ม
ไว้ตรงนี้ไว้หนูล้างแค่ตา ไม่งั้นพี่หน่อยก็ออกใหม่สิ
ว้า
Follow that shining star. Come with an open heart. I'm right here. I hear your every word, song of a mockingbird.
ก็คิดถึงพี่แดนเซอร์เพราะวันนี้แดนเซอร์ไม่มาเต้นด้วย มันก็คงดีถ้าแบบคอนเสิร์ตนี้ได้มีเขาอยู่ด้วย แต่มันก็ไม่มีอะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าก็เต็มที่
It's about time we met. I've been watching you over there. It's about time we met. Now you're finally home again. It's about time.
สวัสดีค่ะไผ่หลิวนะคะ วันนี้เสียดายมากๆเลยที่ไม่ได้ไปที่ The Grand Concert Miracle Snack นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไผ่หลิวติดเป็นผู้เข้าแข่งขันของรายการเชื่องเอเชียอยู่แต่ว่าฝากส่งกำลังใจไปให้น้องนะคะ แล้วก็อย่างแรกเลยขอแสดงความยินดีกับน้องที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากๆเพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งมากๆ ถึงเราจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าคุยกันผ่าน VTR ก็ชื่นใจแล้วเนาะยังไงก็ไว้เจอกันนะคะ I love you.
ชอบไหมเซอร์ไพรส์นี้
เพิ่งรู้ตัวว่าพี่ชาก็เป็นสาววายเหมือนกันจ้ะ
เขาบอกคิว